มาสอบถามเรื่องการที่ว่า มีคนคนหนึ่งค่ะเขากระดูกทับเส้นค่ะอาจารย์ใช้ตัวไหนบ้างคะ
กระดูกทับเส้นเราต้องดูให้ดีนะ มันทับแบบสองอย่าง ทับถาวรกับทับชั่วคราว ให้เขาไปหาหมอก่อนเบื้องแรกนะคะ ถ้าหมอบอกว่าทับถาวรอะไรก็แก้ไม่ได้นอกจากรื้อ ด้วยทางแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดทับไม่ถาวรกระดูกอาจจะโผล่มากดเส้นประสาทใช้ได้เลยค่ะ แล้วค่อนข้างชัดเจนด้วยประมาณลดการอักเสบ ที่มันอักเสบอยู่ที่ปลายประสาทพวกนี้ก็ใช้สเปรย์กัญชงกับนมได้เลยค่ะสองอย่างนะคะ ลองดูถ้าเกิดใช้แล้วดีขึ้นแสดงมันทับแบบไม่ถาวร แต่ถ้าเกิดทับถาวรหรืออย่างเดียว ไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่จะไปเคลื่อนกระดูกได้นะคะ นี่คือตัวที่สำคัญเรื่องกระดูกทับเส้นนะจ๊ะสองอย่างเลยค่ะ สเปรย์กัญชงพื้นฐานลดการอักเสบนี่ต้องช่วยอันดับแรกเลย แล้วราคาก็ถูกมากอ่ะ
ค่ะ เพิ่งแนะนำแกเมื่อวานค่ะอาจารย์เพิ่งแนะนำแกเมื่อวานแกก็เลยสั่งสเปรย์หนึ่งหลอดแต่สเปรย์นั้นสั่งไปแล้วยังไม่ได้รับค่ะ ก็บอกแกใช้สเปรย์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดื่มนมนะคะเพราะว่ามันแคลเซียมค่ะ
ก็ไม่เป็นไรคนที่ กำลังทรัพย์น้อยก็ใช้สเปรย์พื้นฐานไปก่อนมันก็เห็นผลแล้วนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ก็ไม่มีอะไรเยอะก็เอาสเปรย์ไปก่อนนะมันก็เห็นผลแล้วสเปรย์ในห้องนี้บางคนก็ใช้สเปรย์อย่างเดียวบางคนใช้หลัก5ประการยังอยู่เลยแล้วใช้สเปรย์ก็ยังอยู่เลยนะคะ ดูกำลังทรัพย์เราไม่ใช่ยัดเยียดเขาทั้งหมดคนทรัพยากรไม่ใช่มีเหมือนกันทั้งหมดอย่างน้อยปฏิบัติ5ประการแล้วก็อาจจะมาสเปรย์กัญชงนะซื้อแพ็คไม่ใหญ่ไม่ได้ก็เล็กเขาก็ขายแล้ว300กว่าบาทเองนะคะเอาเชิญต่อเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์วนัทนานวิเศษสิงห์ค่ะใต้สายงานอาจารย์นงรัตน์โมปอดค่ะอยากจะบอกพี่เมื่อกี้เนี่ยนะคะอาจารย์ที่ว่ากระดูกทับเส้นประสาทนะคะ เพราะว่านัดเองก็เป็นกระดูกทับเส้นประสาทค่ะแล้วทีนี้ก็ขาชาแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นมาเป็น10 กว่าปีแล้วค่ะอาจารย์ แล้วทีนี้ที่ว่านัดเดินแล้วก็ล้มยืนแล้วก็เซ แล้วก็ทำให้ลูกสะบ้าแตกอะค่ะอาจารย์แล้วนัดก็ได้ใช้สเปรย์กันชงเนี้ยไปนะก็ฉีดใต้ลิ้นแล้วนัดก็ ไปฉีดที่ตรงข้างหลังแล้วฉีดที่หัวเข่าแล้วก็ใต้ขาพับค่ะอาจารย์ได้ผลนะคะ กระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยค่ะก็หมอจะผ่าตั้ง3-4 ครั้งแล้วว่าแต่นัดไม่ยอมผ่าค่ะอาจารย์แล้วทีนี้ตอนนี้ค่ะอาจารย์นัดจะแชร์ว่าที่นัดไป น้ำตาลขึ้น270อ่ะที่หมอบังคับให้กินยาเบาหวานแต่นัดไม่ยอมกินเพราะว่านัดกินมา4-5 ตัวแล้วเงี้ยนัดก็กลัวเพราะว่านัดเคยไตวายเฉียบพลันมาแล้วนัดไม่ยอมกินแล้วทีนี้พอเลือดนืดนะอาจารย์แล้ว มันมี เขาเรียกอะไรอะที่ว่าเป็นกะเม็ดนะคะกะเป็นเนื้อขึ้นอะตามคออาจารย์แต่ทีนี้ตอนเนี้ยนัดได้ใช้สเปรย์กัญชงที่ใต้ลิ้นแล้วก็ ใช้หลักประการของ5ประการของอาจารย์ตลอดมาตั้งแต่เริ่มได้ฟังอาจารย์มาเนี่ยแล้วนัดก็ได้ทานนมคอและตุ้มไปอ่ะตอนนี้กะที่คอเนี่ยที่ขึ้นเต็มหมดเลยอ่ะ เขามันถ้าโดนตรงไหนที่โดนแดดนะมันจะขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเป็นเนื้อขึ้นมาแต่ตอนนี้มันบางขึ้นมากเลยอาจารย์มันเหลือแค่แบบว่าที่เป็นเม็ดโตๆอะค่ะอาจารย์ตรงเนี้ยคือว่านัดก็ประทับใจมากแล้วตอนที่เมื่อก่อนตอนที่นัดจะมาเจออาจารย์เนี่ยน้ำหนักนัดครั้งแรกเลยน้ำหนักนัดจะตอนนั้นประมาณ76กิโลก็อะไรที่เขาว่าดีลดความอ้วนนัดกินหมดค่ะบางครั้งกินกาแฟลดความอ้วนบางทีก็วูบขับรถ ขับรถอยู่เนี่ยนัดก็วูบล้มหลายครั้ง 3-4 ครั้งอ่ะโดยที่ว่าไม่เคยบอกให้ครอบครัวรู้ไม่เคยบอกให้ลูกรู้จากภาวะที่เราอ้วนแล้วคือเราไม่ชอบอ้วนแล้วพอมาตอนหลังที่นัดมาเจออาจารย์แล้วก็เข้าปฏิบัติ เรื่องกินอาหารปลอดสารพิษไม่กินของมันของทอด จากที่ว่า 6-7 โรคเนี่ยตอนนี้หมอลดยานัดไปนะเหลือความดันเม็ดเดียวจากที่นัดเคยกินยา 7-8 เม็ดนะแล้วทีนี้พอมาตอนหลังเนี่ยตอนนี้ นัดมีปัญหาอีกอันหนึ่งที่ว่าเคย นัดเสียบโทรศัพท์ไว้นะคะหน้าจอมันแตกหน้าจอโทรศัพท์แตกแล้วทีนี้มีสายเข้าแล้วนัดก็หยิบโทรศัพท์มาฟังอ่ะปรากฏว่า โทรศัพท์มันช็อตแล้วจี๊ดเข้าไปในหูอะค่ะอาจารย์เข้าไปในหูแล้วทีนี้พอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันจะมีเป็นน้ำไหลออกมาแล้วน้ำมาสีดำออกมาก็เป็นให้หายเป็นให้หายแล้วทีนี้เมื่อประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะอาจารย์แล้วนัดก็เป็นอีก มันน่าจะเกิดจากอาการอักเสบที่ว่าญาตินัดเสียแล้วนัดก็ไปงานศพไปช่วยงานเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวเปล่าแต่มันเป็นในระยะนั้นนะอาจารย์แล้วทีนี้นัดก็ใช้สำลีอะค่ะไอ้ cotton bud นะอาจารย์แล้วก็ชุบไปที่สเปรย์กัญชงอะแล้วนัดก็ เช็ดเข้าไปในหูอยู่ประมาณ 3-4 วันค่ะอาจารย์แต่ตอนนี้มันคือไม่มีอาการปวดแล้วตอนนั้นมันปวดมากนะไปหาหมอหมอเขาบอกว่า มันมีอาการบวมแล้วก็มีหนองมีหัวหนอง แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วตอนนี้มันไม่มีอาการแล้วค่ะอาจารย์แล้วเมื่อก่อนตอนที่ว่านัดน้ำหนัก69กิโลอะค่ะ ตอนนี้นัดเหลือ60กิโลเหลือ60กิโลก็ที่วันนั้นที่บอกอาจารย์ไว้ว่านัดจะเอาให้เหลือ55กิโลค่ะอาจารย์เมื่อเช้านี้นัดชั่งน้ำหนัก นัดเหลือประมาณ57กิโลอะค่ะอาจารย์ตอนนี้คือประทับใจมากอะจากที่โง่มานานกินแต่ยาลดความอ้วนเข้าคอร์สทีหนึ่ง30,000 50,000ก็เข้ามาแล้วแต่ก็ไม่เคยลดได้พอลงได้สักพักหนึ่งก็โยโย่ช่วงระยะที่กินยาก็ทำให้หน้ามืดเวียนหัวทำให้อยากหลับทำให้คลื่นไส้อาเจียนมันจะเป็นแบบนี้มาตลอดก็ทุกคน ที่อยากลดน้ำหนักอยากลดความอ้วนไม่ต้องไปเสียเงินไม่ต้องไปเข้าคอร์สไม่ต้องไปซื้อกาแฟที่เขาบอกว่าตัวนี้ลดความอ้วนได้กินแล้วมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้แล้วมันจะมีอาการวูบจะทำให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตได้ตรงนี้เพราะว่านัดรู้ว่าการที่ล้มแล้วสโตรก ปัญหาตรงนี้มันร้ายแรงมากก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็คือยังไม่ต้องเชื่อ ก็ยังไม่ต้องเชื่อนะแต่ว่าอยากจะให้ ปฏิบัติหลัก5ประการของอาจารย์6ประการที่ใช้สเปรย์กัญชงแล้วก็เชื่อมั่นว่าของเราสเปรย์กัญชงแล้วปฏิบัติเนี้ยของเราใช้ได้แล้วก็หายจริงให้เชื่อมั่นประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ท่านเอาสินค้าดีๆเข้ามาในบริษัทเพื่อให้พวกเราได้ใช้ปฏิบัติชีวิตประจำวันเพื่อมาดูแลครอบครัวลูกเต้าพ่อแม่เราตรงนี้เชื่อมั่นแผนการตลาดที่เรากินเราใช้แล้วเราจะได้เงินคืนตรงนี้นะก็ได้มาก็ คือถือว่ามากสำหรับเราแล้วอะค่ะก็วันนี้ก็ขอแชร์แค่นี้นะคะอาจารย์ก็ ตอนนี้นัดก็ขอบพระคุณท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาขอบคุณอาจารย์นงรัตน์ขอบคุณอาจารย์สริยา ที่ได้เข้าห้องจิตประภัสสรแล้วก็ทำให้นิสัยนัดเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนนัดเคยทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยบางทีเราเจอบางทีเจอแม่ทีมไปเจอคนขอเอาแนะนำขอเอาไปติดตัวเองมั่งบางทีเราเขียนใบสมัครฝากแม่ทีมไปแล้วไปเอาลูกตัวเองเมียตัวเองแนะนำแล้วเราก็เกิดอาการวินกับเขาแล้วก็ทำให้เราหยุดเราเลิกแต่พอได้มาเข้า ห้องจิตประภัสสรของอาจารย์เนี่ยค่ะมันก็คือทำให้เราได้ปล่อยวางได้ทุกอย่างค่ะทุกวันนี้ค่ะก็ตั้งใจและเชื่อมั่นว่า จะทำให้เวิร์กช็อปนี้แล้วจะช่วยเหลือดูแลพี่น้องญาติพี่น้องเราเนี่ยให้สุขภาพดีเหมือนเราทุกคนนะคะอาจารย์ สวัสดี สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ลุงน้อยว่ามากแล้ว6โรคนะไอ้เจ้านัดจะ10โรคได้เปล่าเนี่ย
ถ้านับทุกโรคก็น่าจะกว่าค่ะอาจารย์
คือท่านดูนะที่แชร์ประสบการณ์แบบนี้นะคะมันจะลงแบบนี้หมดเลยนะคะ โรคตรงนี้เหมือนกับว่าจะตกเหวแล้วอะของนัดอะนะคะคือมันล้นไปหมดแล้วอะพร้อมที่จะไปเป็นคนติดเตียงแล้วอะเอาพูดกันตรงๆเลยนะคะเห็นไหมปฏิบัติ6อย่างแค่นั้นเองค่ะ นะแล้วทำไมมันไปเกือบทั้งหมดล่ะคะเพราะว่าสาเหตุทั้งหมดที่ป่วยมันมาจากหลัก5ประการนั่นแหละค่ะพอไปตัดสาเหตุมันก็ทุกอย่างมันจบตรงสาเหตุที่เราแก้นะคะแล้วก็ของนัดเดี๋ยวให้เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบเลยนะเพราะนัดนี่คือหลายสารพัดสารเพเลยแล้วโรคบอกแล้วคนที่ลดความอ้วนไม่ต้องไปเข้าคอร์สที่ไหนมาคอร์สฟรีของอาจารย์นี่แหละ นะนอกจาก shape จะดีผิวพรรณจะดีแล้วนะคะ โรคของท่านก็หายหัวไปด้วยนะคอร์สลดน้ำหนักทั้งหมดอ่ะ จะบอกให้เลยโยโย่ทั้งนั้นค่ะแม้ท่านจะใช้คอร์สประมาณ 50,000 นะ เวลาหมดคอร์สไปแล้วท่านมันมีพฤติกรรมเหมือนเดิมท่านก็อ้วนเหมือนหมูอ้วนเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าที่นี่ของเราในการกินอาหารโซนสีขาวมันจะไม่อ้วนอีกเลย มันจะไม่อ้วนอีกเลยและไม่ต้องไปอดอาหารให้น้ำลายไหลไม่ต้องไปกินยานะยาจะบอกให้เลย ยาที่ไปกินลดน้ำหนักมันไปกด ตัวในสมองของเราอย่าให้มีความอยาก น้ำลายไหลเลยมันจะไปกระทบต่อระบบประสาท เวลาเราไม่กินใช่ไหมคะ ร่างกายของเรากล้ามเนื้อมันก็เหี่ยวเพราะมันต้องการสารอาหาร เวลาเราหมดยาปั๊บเรากินเหมือนตะบะแตก ทีนี้เป็นเรื่องเลยที่เกิด yoyo effect ไม่มียาลดความอ้วนตัวไหนเลยที่ได้ผลจะบอกให้เลยทำไมไม่นั้นยาลดความอ้วนทำไมจึงหากันเยอะแยะมากมาย จึงไม่เกิดผลลัพธ์ เพราะเราจะกินโดยเฉพาะ block burn นะคะถ้าเกิดเรากินเข้าไปนะมันจะไปถ้าเกิดกรณีที่เราไม่กินเข้าไปนะไอ้ตัวเผาผลาญของเรามันเคยชินไม่กระตุ้นทีนี้กลายเผาผลาญน้อยลงก็ยิ่งอ้วนเหมือนหมูไปเลยมาสูตรของอาจารย์ลดทุกราย มากินอาหารโซนสีขาวไอ้ไขมันพอกตับไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปทุรนทุราย นะ อย่าไปกินในพวกน้ำตาลกับแป้งมันจะมาพอกจากที่ไหนบอกแล้วว่าสูตรมันง่ายมากเลยค่ะ นะลดความอ้วนไม่ต้องไปที่ไหนตรงนี้ลดตลอดชีพเลยลดตลอดจนตายเลยแหละ แล้วลดโรคด้วยแล้วไม่ออกตังค์สักบาทที่นี่นะคะคนไม่มีเงินไปสอนหลัก5ประการให้เขามาฟัง มันก็ลดได้มหาศาลแล้วมีเงินน้อยก็ใช้สเปรย์กัญชงมันก็โคตรปิดไปแล้วเพราะมันเป็นสมุนไพรที่ดีที่สุด ไม่มี5ขวดก็ซื้อ1ขวดก็ว่าขายแล้วตอนนี้เพราะเราต้องการช่วยท่านจริงๆแต่นอกจากทรัพยากรจะสูงขึ้นจึงอัดลมเข้าไปไม่ต้องทั้งหมดปฏิบัติ5อย่างก็คุ้มแล้ว อัดสเปรย์กัญชงไปเล็กน้อยพื้นฐานเพราะคนไม่ได้มีเงินทั้งหมด นะคะมันก็รู้แล้วมันเป็นความยุติธรรมของธรรมชาติไง นะคะท่านลองปฏิบัติดูวันนี้เห็นแม่พิมพ์นะว่าตื่นเต้นแม่พิมพ์แชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะตื่นเต้นมากเลยแม่พิมพ์ไปช่วยใครมาอีกเนี่ย เชิญเลยค่ะแม่พิมพ์
ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะเรียนอาจารย์ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ค่ะอาจารย์ขาก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรเพราะว่าเราอายุเยอะเดี๋ยวเรียนอาจารย์นงรัตน์ก่อนแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ พอดีของพี่พิมพ์นะก็แจ้งกับอาจารย์นงรัตน์ไว้ว่า ของพี่พิมพ์เองมีเรื่องตื่นเต้นมากเลยอาจารย์เดี๋ยวอยากจะบอกให้ฟังเอาแค่เอาลายหนักๆอีลายเบาๆไม่ต้องปล่อยไปเลยนะคะก็เลยอยากจะเล่าให้พี่น้องเราฟังว่าอันดับแรกก่อนเลยเอาน้องสาวก่อนเลยที่เขาเป็นเจ้าของรหัสนะคะรัชยาเกตยาดา น้องสาวคนนี้อายุตอนนี้72แล้วเขาเป็นอัมพฤกษ์มาทั้งหมดเนี่ย13 ปีแล้ว13 ปีแล้วปรากฏว่าตอนนั้นน้ำหนักเขาประมาณ78แต่ตอนนี้น้ำหนักเขา72ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นงรัตน์มากๆเลยนะคะที่ดูแลพี่พิมพ์กับน้องสาวมาตลอดแล้วว่าขอบคุณอาจารย์วิสุทธ์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเดือนพฤษภาคมอันนี้ที่พูดนี่แค่เดือนเดียวนะคะ เดือนเดียวน้องสาวคนนี้เขาเป็นอัมพฤกษ์มา13 ปีเนี่ยเขาทำงานได้หมดค่ะทำงานบ้านล้างจานอะไรได้หมดซักผ้าอะไรได้หมดทุกอย่าง แต่เขาเคยบอกว่า เขาเนี่ยตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยเมื่อเขากินยาละลายลิ่มเลือดเนี่ย พอเช้าขึ้นมาเนี่ยเลือดสดๆเขาเนี่ยจะออกจากปากเขาตลอดมาเขาต้อง ไปบ้วนที่อ่างล้างหน้าน่ะ ทีนี้เราก็แก่เนาะเราก็ไม่ได้ค่อยสนใจมากคิดว่าเขาเป็นแค่วันนั้นวันเดียวเราก็ไม่ถามต่อซึ่งเขาก็เป็นมาตลอดเลยโอ้ยอันนี้พูดแล้วมันตื่นเต้นเดี๋ยวมีตื่นเต้นกว่านี้อีก เสร็จแล้วปรากฏว่า พอวันหนึ่งเนี่ยเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละเราก็เลยบอก หมวยรู้สึกตัวเองหน้าตาตึงเพราะว่าได้นมกับได้สเปรย์กัญชงนะคะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นงรัตน์นะคะ เราก็ชมเขาว่า หมวยเขาชื่อเล่นหมวยหมวยตัวเองดูหน้าตึงขึ้นเยอะเลยนะ ดูหน้าเด็ก ปรากฏว่าเขาบอกอุ้ยแม่หนูว่ามีดีกว่านั้นอีกเขาว่าเราก็นึกในใจว่าเอ๊ะมันมีดีอะไรวะ เขาบอกว่า แม่จำได้ไหมที่หนูเคยบอกแม่ว่าตลอด13 ปีที่หนูอ่ะ ตอนเช้าหนูตื่นนอนขึ้นมาหนูจะต้องบ้วนเลือดออกจากปากสดๆทุกวันทุกวันเราก็งงเลยว่าอ้าวเขาเป็นทุกวันเหรอนะคิดว่าเขาเป็นแค่วันนั้นวันเดียว แต่ตอนนี้ข่าวดีเหลือเกินแม่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยไม่มีเลือดออกอีกแล้วอ่ะ เขาบอกโอ้โห อ่ะคนฟังแล้วนึกยังไงเนี่ย เขานอกจากเขาดีขึ้นเขาแข็งแรงขึ้นแล้วเขาใช้สเปรย์ไปทั้งหมดประมาณ8หลอดแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ8หลอดแล้ว แล้วนมเนี่ยดื่มยังไม่ถึงกล่องนะเพราะเขาเนี่ยดื่มวันละซองแต่แม่พิมพ์นะ2 ซอง ปรากฏว่านี่คือข่าวของเขาที่เขาปลื้มใจมากแล้วพอเขาไปต่างจังหวัดเนี่ย เขาก็คุยกับพี่น้องเขาไงว่าเขาโอ้โหสวยขึ้นปรากฏว่าก็มีคนที่สนใจนะแม่พิมพ์ก็มีหน้าที่ระบายต่อเนี่ยค่ะมันเป็นไม่ได้เลยอ่ะที่ว่าเลือดออกมาทุกวันทุกวันเลือดออกปากนะคะออกทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ แล้วมันหายแล้วอ่ะ อันนี้เราไม่ได้บอกว่านมหรือสเปรย์กัญชงจะมารักษานะคะ แต่เล่าสู่กันฟังว่าเหมือนที่อาจารย์นงรัตน์พูดแล้วเหมือนกับน้องๆทุกคนพูดว่า5อเขา5อไม่ครบนะเพราะเขาใช้แค่ข้างเดียวไง มันได้ประโยชน์จริงๆพร้อมได้สเปรย์อันนี้รายที่1มารายที่2ขอเล่าทีเดียวนะคะเพราะไม่ ค่ะรายที่2นี่ยิ่งมหัศจรรย์มาก เพราะว่าคือพิมพ์น่ะบอกเขาตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้วว่า น้องวันพี่น่ะมีของดีอยากบอกน้องนะเขาบอกพี่อย่าเพิ่งคุยเนาะเดี๋ยวหนูไปลงเรือก่อนเขาไปกับบริษัทอะไรทีวีพูลอะไรน่ะเขาไปลงเรือแต่เราเนี่ย ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่บังเอิญลูกทีมเราคนหนึ่งเนี่ยตอนที่เราทำสินค้าเก่าอยู่เนี่ยเขาพาเราไปหาเขาเพราะหนึ่งเขามีฐานะพอมีเงินสองสามีเขาน่ะเป็นนอนติดเตียงมา10 ปีแล้วอะจากคนน้ำหนัก80ตอนนี้เหลือไม่ถึง60แล้วประมาณ50กว่า แต่บังเอิญสามีเขาก็เป็นคนมีเงินไงเพราะนั้นน้องคนเนี้ยเขาก็อายุ50กว่าแล้วเขาก็ดูแลกันดูแลแบบแล้วก็ แบบจิตประภัสสรน่ะ ตลอดเวลาเลยซึ่งสารพัดรักษาไปรักษาสมมติอะไรแล้วที่พี่พิมพ์สนใจเขาก็หมายความว่า เพื่อนน้องคนเนี้ยคนที่พาไปเนี่ย พอเอาของไปส่งเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมาแล้วก็ขายทีละหมื่นกว่าหมื่นกว่าตอนนี้เรามีความรู้สึกว่า เราผ่านการสอนมาที่เป็นผู้นำน่ะไม่ใช่แบบนี้ เราไม่ใช่แบบนี้เราแต่เราก็ไม่สนใจ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยน้องคนนั้นเขาก็หายไปน้องคนที่เป็นผู้นำน้องคนนี้เขาก็โทรติดต่อกับเรา โทรติดต่อเราก็จริงแต่เมื่อเขาซื้อมาเราไม่ได้เอาเป็นของเราเลยนะเราเอาเป็นของน้องคนนั้น เสร็จแล้วพอเราไปส่งของเขาเนี่ยเขาเป็นคนมีน้ำใจมากพี่พีมาเอาของฝากเอาไอ้โน่นเอาพี่พีมาเอาตั๋วไปเอาตั๋วไปอาบอบนวดไปนวดหน้าไปเลยซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สนิทเลยแต่ทำไมเขามีน้ำใจกับเรา ทีนี้พอกุมภาเราก็เลยบอกเขาว่าพี่มีของดีจะบอกนะแต่ตอนช่วงนั้นน่ะสินค้าเราก็ยังไม่มาไงแล้วกุมภาเนี่ยไม่พิมพ์ก็ใช้ไปแล้วแพ็คหนึ่งรู้แล้วว่าสินค้าดีเอาเถอะนะช่วงนั้นเราก็ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกองทุนก็มาแล้ว ปรากฏว่าจนกระทั่งมาเมษา สงกรานต์เราก็ทักทายก็ไปอีกแต่ยังไม่มีเวลาที่จะเสนอกัญชงกับสเปรย์ให้เขาเพราะสเปรย์นี้ นมนี้จะมาประมาณเดือนปลาย ปลายเมษาต้นพฤษภา เราก็ยังไม่มีเวลาคุยกับเขาแต่เขาก็ส่งรูปลุงมาให้ดูตลอดว่า ดูสิพี่ไปนอนโรงพยาบาลเสียเป็นมุดตั้งเท่าไหร่เอาแผลกดทับเอามาแล้วนี่เพราะแผลกดทับจริงๆทำให้เราคิดว่าโอ้ยเราต้องเอาของไปให้เขาเสร็จแล้วเราก็ไม่ขายนะแม่พิมพ์จะเป็นคนที่แบบว่าเสร็จแล้วก็เลยบอก น้องวันพี่ขอโทษนะอันนี้ทั้งหมดนี้ไม่ได้คุยกันเลยนะคะคุยไลน์อย่างเดียวเพราะระหว่างคุยไลน์น่ะแม่พิมพ์ประชุมตลอดเพราะฉะนั้นคือแม่พิมพ์จะคิดว่าไอ้ส่วนอื่นๆน่ะเป็นส่วนประกอบยังไงก็ตามบริษัทข้าต้องคงทนบริษัทข้าต้องมั่นคงบริษัทข้าต้องไปได้ก่อนแล้วอย่างอื่นมันจะได้เพราะฉะนั้น เขาส่งรูปมาให้ดูแม่พิมพ์ก็ได้ของมาจากอาจารย์นงรัตน์ส่งมาเยี่ยมไข้พอดีตอนนั้นพิมพ์ก็ติดโควิดใช่ไหม ก็เลยบอกว่า เอาตัดสินใจบอกน้องว่าเดี๋ยวจะส่งกัญชงไปให้เขาหลอดหนึ่งเนาะแล้วก็เอานมตอนแรกนมอ่ะมันมีแค่ น้องสาวจะไปให้คนอื่นเราบอกเองไม่ต้องเอาให้แกไปทั้งหมดเลย6 ซองเอาให้แกไปเลยเราไม่ต้องกินไม่ต้องใช้ที่ให้เขาไม่ใช่เพราะจะขายไม่พูดคำขายสักคำเดียวเลยเพียงแต่บอกว่าขอบคุณน้องวันมากๆนะพี่เอาไอ้นี่เป็นสินค้าที่ดีที่สุดตั้งแต่พี่มาทำตั้งแต่พี่เกิดมาเป็นคนเนี่ยเราก็เล่าเขาฟังยังไม่พูดมากไม่ส่งเลยเขาดูสักอย่างเดียวเลย ให้เขาลองใช้ดูปรากฏว่าเพราะว่าเขาดีกับเรามาตลอดเราก็ส่งไปให้เขา เพราะว่าเขาสมัครยากวันก่อนก็ซื้อไปตั้ง50,000เขายังไม่สมัครเลยเพราะคนมีฐานะนี่เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องเครือข่าย ปรากฏว่าพอส่งไปปั๊บเนี่ย ของถึงเขาพอเย็นนั้นของถึงเขาพ่นครั้งหนึ่งพ่นที่ปากกับพ่นที่ก้น แล้วเราก็โอเคพอรุ่งขึ้นเราก็ถามว่าวันนี้พ่นอีกยังเขาบอกพ่นแล้วค่ะพ่นมาเย็นทีนี้เราไม่ได้ต้องพ่นเช้ากลางวันเย็นเอาแค่3ปืดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาแค่นี้ก่อนปรากฏพอวันที่3เขาไม่ถามเลยทั้งสิ้นพี่เอางี้เอามันมี2อย่างเนี่ยวันซื้อ2อย่างเลยนะพี่ส่งมาเลยเพราะวันที่4นะ ลุงคนเนี้ยรู้สึกว่าจากที่หน้าตาไม่เคยเอาไหนเลยจับไม่เคยมองใครไม่เคยได้ทั้งสิ้นนั่งอึมอยู่ ปรากฏว่าแววตาแจ่มใส แล้วอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรเนี่ยแต่ยังพูดไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้ แล้วมือเนี่ยก็ไขว่คว้านึกนะเขานอนติดเตียงมาเป็น10 ปีแล้วอะ เสร็จแล้วปรากฏว่าโอเคเขาเล่ามาแล้วโอ้ยดีใจเนาะดีใจเนาะเราก็บอกเขา แต่พอวันรุ่งขึ้นโอ้โห ฟังแล้วขนลุกเมื่อคืนเล่าให้อาจารย์วิสุทธ์ฟังอาจารย์วิสุทธ์โอ้ยพี่คงได้บุญมากเลยนะ ปรากฏพอวันรุ่งขึ้นเขาบอกว่าพี่ วันนี้ลุงดีขึ้นมากเลยนะ ลุงเนี่ยตาแจ่มใสแล้วแล้วลุงก็บอกว่า ขอไข่ลวก4 ฟองดู นอนติดเตียงมานานแค่ไหนอะแล้วแค่วันที่ 5เท่านั้นเองอะ เอ่ยปากบอกขอไข่ลวก4 ฟอง แสดงว่าระหว่างที่เขานอนซมเนี่ยเขาอยากจะไอ้โน่นเนี่ยสมองเขายังดูไงยังดูแล้วหน้าตาเขาแจ่มใสขึ้นอันนั้นเพียงสเปรย์ขวดเดียวแล้วแผลกดทับน่ะหายไปแล้วแผลกดทับน่ะหายไปแล้ว เสร็จแล้วปรากฏว่าโอ้โหเราก็นึกของก็สเปรย์กัญชงก็ยังไม่มาสต็อกก็ยังไม่มาแล้ว ก็คงจะได้นมเนี่ยก่อนก็บอกเขาบอกโอ้โหพี่เขาก็ดีใจมากเลย เนี่ยค่ะนี่คือรายของทั้งสองรายที่ว่าหนักๆไอ้เล็กๆต่างๆที่เราเยี่ยมชมมาสารพัดที่เขาเป็นไม่เล่าอ่ะเพราะว่านั่นคือ สรรพคุณเบื้องต้นของสเปรย์กัญชงกับนมทีนี้มาตัว อันนี้ดีใจแล้วนะเขาฟื้นขึ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแล้วต่อไปเนี่ยรับประกันเลยว่าโอ้โหเราได้บุญมากเลยแล้วเขาก็แข็งแรง เอาสร้างคนให้เป็นคนต้องขอบพระคุณอาจารย์นงรัก